ถ้าจะเริ่มต้นศึกษาวิธีการเป็นผู้นำ การเริ่มต้นศึกษาจากทฤษฎีเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ เพราะว่าทฤษฎีคือความรู้ที่เกิดจากกระบวนการคิด วิเคราะห์ และสรุปผลของนักวิชาการ ในการนำมาใช้ในการอธิบายสิ่งต่างๆ ในสถานการณ์ หรือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อทำความเข้าใจในปรากฏการณ์นั้นๆครับ ด้วยเหตุนี้แล้ว การเริ่มต้นศึกษาจากทฤษฎีเป็นสิ่งที่มาถูกทางนะครับ แต่ทว่ามันก็ยังคงเป็นเรื่องยากอยู่ดีครับ เพราะว่าทฤษฎีภาวะผู้นำนั้นมีเยอะมากๆครับ ทั้งเก่า ทั้งใหม่ เยอะจนเกิดความรู้สึกที่ว่าเราควรจะเริ่มศึกษาจากทฤษฎีอะไร และเริ่มจากตรงไหน ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ท่านอยู่กับผม ธนเดช จิตประวัติ หรือว่า เอ เค เอ Master Gappy ผู้ที่จะทำเรื่องราวของการศึกษาในศาสตร์แห่งภาวะผู้นำให้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากอีกต่อไปครับ ผมจะขอกล่าวถึงทฤษฎีภาวะผู้นำที่มีมากมายเต็มไปหมดนะครับ ทฤษฎีภาวะผู้นำเหล่านั้นมาจากไหนและเกิดขึ้นได้อย่างไร จริงๆแล้วในอดีตนะครับ ทฤษฎีภาวะผู้นำต่างๆเหล่านั้นมันไม่มีหรอกครับ การเป็นผู้นำมีกำเนิดเริ่มต้นมาจากการที่ธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะอยู่ลำพังคนเดียวในโลกได้ อริสโตเติล นักปราชญ์ชาวกรีก ได้กล่าวไว้ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ท่านใช้คำว่า social animal ซึ่งก็หมายความว่ามนุษย์จะมีชีวิตโดยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า มีความเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน มีความสัมพันธ์กันในหมู่มวลสมาชิกครับ ด้วยเหตุนี้แล้ว เมื่อมนุษย์มาอยู่รวมตัวกัน ปัญหาต่างๆย่อมเกิดขึ้นครับ หลายครั้งมีการทะเลาะและมีความขัดแย้งกัน จึงจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำ เพื่อที่ว่าจะไปเป็นผู้แก้ไขความขัดแย้งนั้น ผมยกตัวอย่างประกอบความเข้าใจนะครับ ในสมัยที่มนุษย์ยังอาศัยอยู่ในถ้ำ เป็นมนุษย์ถ้ำครับ ถ้าอาศัยอยู่ลำพังในถ้ำคนเดียวก็อยู่ได้ครับ แต่ทว่าธรรมชาติของมนุษย์อยู่คนเดียว อยู่ได้แต่มนุษย์ต้องมีภรรยามีลูกเพื่อสืบพันธุ์ มีอาหารที่ต้องรับประทาน วันหนึ่งมนุษย์เดินออกนอกจากถ้ำของตัวเองไป เพื่อไปหาอาหาร ก็เจอกับมนุษย์ถ้ำคนอื่นๆ ที่มาหาอาหารเช่นเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าอาหารทุกอย่างมาจากแหล่งเดียวกัน และในวันหนึ่งมันลดจำนวนลง ก็จะเกิดการแย่งอาหารกันครับ เมื่อเกิดการแย่งอาหารกันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในบางครั้งก็มีการต่อสู้กันแล้วก็มีการฆ่ากันขึ้นมาเพื่อแย่งอาหารแย่งทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ด้วยเหตุนี้แล้วจึงจำเป็นต้องมีผู้นำในระหว่างมนุษย์ด้วยกันเพื่อยุติความขัดแย้งและเป็นผู้แบ่งสรรปันส่วนอาหารและทรัพยากรต่างๆให้สามารถเพียงพอสำหรับทุกคนครับ และเมื่อสังคมมนุษย์ขยายใหญ่ขึ้นเกิดเป็นชุมชนเกิดเป็นอาณาจักรเกิดเป็นแคว้น ผู้นำแคว้นหรือว่าผู้นำอาณาจักรก็มีหน้าที่ต้องปกป้องประชากรของตนเช่นเดียวกัน และในบางครั้งก็มีการทำสงครามซึ่งกันและกันเพื่อแย่งทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดจากแคว้นอื่นๆหรือว่าจากอาณาจักรอื่นๆครับ และนั่นก็เป็นตัวอย่างที่บ่งบอกว่าความเป็นผู้นำของมนุษย์นั้น มีอยู่โดยธรรมชาติมายาวนานแล้วนับตั้งแต่มีมวลมนุษยชาติกำเนิดเกิดขึ้นบนโลกครับ ท่านผู้ฟังครับ ทฤษฎีภาวะผู้นำนั้น สมัยก่อนไม่ได้มีให้ศึกษานะครับ ผู้นำไม่ว่าจะสถานการณ์แบบใดก็สามารถเป็นได้ขึ้นอยู่กับว่าบางคนก็เป็นผู้นำที่ดีบางคนก็เป็นผู้นำที่ไม่ดี แต่คุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ผู้นำต้องมีในยุคก่อนก็คือมีความสามารถทำให้ผู้อื่นยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นไปด้วยความสมัครใจหรือว่าใช้กำลังก็ตามครับ แล้วกาลเวลาก็ผ่านไปครับ โลกสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มนุษย์ไม่ได้อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วและในปัจจุบันก็เป็นหมู่บ้านแขวงเขตจังหวัดและประเทศ ซึ่งมีผู้นำในระดับต่างๆกันทั้งหมดครับ การศึกษาเรื่องของพระผู้นำนั้น นักคิดนักวิชาการในสำนักต่างๆก็พยายามที่จะรวบรวมมูลเหตุและปัจจัยว่า เหตุใดทำให้เกิดผู้นำในลักษณะใดและเหตุใดได้สร้างผู้นำในลักษณะใดมารวบรวมเป็นทฤษฎีให้พวกเราได้ศึกษากัน โดยสำนักที่ผมได้ไปศึกษามาก็คือมหาวิทยาลัย เอ็น ที ยู ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ซึ่งเขาได้รวบรวมทฤษฎีภาวะผู้นำต่างๆให้ง่ายต่อการศึกษา โดยเริ่มต้นเป็นไทม์ไลน์ไล่กันไปตามปีนะครับ ในแต่ละปีนั้นก็มีการเกิดขึ้นของทฤษฎีภาวะผู้นำต่างๆจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะรู้ว่าทฤษฎีต่างๆนั้นอธิบายผู้นำในยุคใดครับ เรามาดูหกทฤษฎีที่ภาษาอังกฤษจะเรียกทฤษฎีต่างๆว่า approach approach นะครับ มันแปลว่า a way of dealing with someone and something ซึ่งเมื่อนำมาใช้ในบริบทของเรื่องภาวะผู้นำ ก็จะคือหนทางที่จะใช้ในการพัฒนาภาวะผู้นำนั่นเองครับ ผมขออธิบายจากภาพที่ผมได้ไปเรียนมานะครับ ทฤษฎีที่หนึ่ง จะเริ่มต้นในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อย ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผู้นำในยุคนี้จะถูกอธิบายโดยทฤษฎีผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Great Man Approach และทฤษฎีคุณลักษณะที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Trait Approach ซึ่งมันก็คือสองทฤษฎีนะครับ แต่ว่าจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีนี้ ทฤษฎีในกลุ่มที่หนึ่งนี้ Great Man and Trait Approach ทฤษฎีผู้ยิ่งใหญ่ และทฤษฎีคุณลักษณะ ก็จะสามารถอธิบายความเป็นผู้นำของผู้นำยุคนั้นได้เป็นอย่างดีครับ ทฤษฎีที่สองนะครับ จะเริ่มต้นในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่เรียกว่า Behavior Approach ซึ่งก็แปลว่าทฤษฎีพฤติกรรม จะถูกนำมาใช้ในการอธิบายความเป็นผู้นำในช่วง สิบ ปีครับ ถัดมาทฤษฎีที่สาม จะเริ่มต้นในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นกลุ่มทฤษฎีเป็น Style Approach Situational Approach แล้วก็ Contingency Approach ครับ เป็นกลุ่มทฤษฎีที่เรียกว่าเป็นผู้นำตามสถานการณ์ ซึ่งกลุ่มทฤษฎีนี้จะถูกนำมาอธิบายผู้นำตามแบบต่างๆ ในช่วง สิบ ปีครับ ทฤษฎีที่สี่จะเริ่มต้นในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กลุ่มทฤษฎีนี้จะเรียกรวมๆกันว่า New Approach ซึ่งมีทั้ง Leader and Manager Debate ซึ่งในยุคนั้นนะครับ ทฤษฎีนี้จะเป็นการแยก การพัฒนาผู้นำที่เป็นผู้นำออกจากผู้บริหาร กลุ่มนี้จะถูกนำมาอธิบายผู้นำตามแบบต่างๆ ในช่วง สิบ ปี เพื่อนำมาสู่การแยกการพัฒนาคน ซึ่งคนที่จะมีทักษะต่างกันระหว่างเป็น leader หรือว่าผู้นำกับเป็น manager หรือว่าผู้จัดการครับ ทฤษฎีในกลุ่มที่ห้าจะเริ่มต้นในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นกลุ่มของทฤษฎีที่เรียกว่า Transactional and Transformational Approach ภาษาไทยนะครับก็จะแปลว่าทฤษฎีการแลกเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทฤษฎีของกลุ่มที่ห้านี้ก็จะอธิบายถึงแนวทางการเป็นผู้นำของโลกที่มีความซับซ้อนมากขึ้น องค์กรต่างๆมีความแข่งขันกันมากขึ้น และโครงสร้างองค์กรมีการซับซ้อนมากขึ้นครับ และทฤษฎีกลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มที่หก จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เป็นกลุ่มทฤษฎีที่เรียกว่า Authentic Leadership Approach หรือว่า Ethical Leadership Approach ครับ เป็นกลุ่มทฤษฎีที่เน้นความเป็นผู้นำตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งจะมีในเรื่องของความเป็นมนุษย์ คุณธรรม จริยธรรม โดยคำนึงถึงสิทธิ เสรีภาพ ตลอดจนความสุขในการทำงาน เข้ามาอธิบายความเป็นผู้นำ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ซึ่งในยุคนั้นโลกเข้าสู่ความสงบสุข เป็นโลกยุคหลังสงครามเย็น และก็นำมาใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และนั่นก็เป็น หก ทฤษฎีที่ได้รวบรวมและเรียบเรียงจัดเป็นกลุ่ม แยกอธิบายผู้นำตามช่วงปีต่างๆ ที่มีสถานการณ์สำคัญสำคัญ และมีผู้นำที่มีชื่อเสียงเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ ซึ่งทั้ง หก ทฤษฎีนี้ยังคงเป็นที่นิยม และก็ยังคงเป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้ในองค์กรต่างๆ มากมายจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ ไม่มีทฤษฎีไหนที่เก่าหรือว่าล้าสมัย แต่ทว่าทั้ง หก กลุ่มทฤษฎีนี้คือตัวอธิบายและวิเคราะห์ผู้นำ ซึ่งในผู้นำหนึ่งคนก็อาจจะประกอบไปด้วยทฤษฎีที่มากกว่า สอง ทฤษฎีขึ้นไปก็ได้นะครับ และในตอนหน้าผมจะมาอธิบายให้ฟังถึงรายละเอียด เจาะลึกลงไปในแต่กลุ่มทฤษฎีว่ามีรายละเอียดอย่างไร และเราจะสามารถนำบทเรียนที่ได้จากการศึกษาทฤษฎีนั้นๆ ไปใช้ในการพัฒนาตนเองได้อย่างไรครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ